คาถาหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่า พุทธคุณ แคล้วคลาด ปลอดภัยดีนักแล พระคาถาบทนี้มากด้วยความขลังและความศักดิ์สิทธิ์เป็นเลิศ ก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้านไปไหนๆ ก็ตาม ให้บริกรรมพระเวทนี้ครบเก้าคาบ อาราธนาระลึกถึงเจ้าของวิชาอาคม หลวงปู่ศุข วัดมะขามเฒ่า แล้วเป่าลมปราณสามครั้ง เอามือลูบเส้นผมบนศีรษะ รับรองว่าท่านจะเดินทางไปสถานที่แห่งใด จะด้วยเครื่องบิน เรือ รถยนต์ หรือยานพาหนะอื่นๆ ท่านก็จะปลอดภัยทุกครา นี่แหละพุทธคุณของพระเวทบทนี้ ก่อนที่จะท่องบริกรรมพระเวทบทนี้ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วก้มลงกราบสามครั้ง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ma a u. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ma a u. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ma a u.